หนูไม่เคยเห็นรถไฟมาก่อนเลย
อ๋อ อันนี้มันตารางของรถไฟฟ้าสายสีแดงโลกแต่เนี่ยเขาโชว์ในส่วนของ train ให้ด้วยอ่ะ
ทรีนี่เหรอ
เราอันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่เรามานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง Westville ค่ะ ว่าไงคะน้องกิฟโอเคไหม
เหนื่อยหนู
เมื่อกี้เรามาจากราชวินิตค่ะเรานั่งสาย56ลง
หนู
MRT ตรงบางยี่ขันแล้วเราก็ มาต่อรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน ต่อสีม่วงแล้วก็กำลังจะต่อสีแดง แต่ความรู้สึกของแม่เกตคือว่าเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เนี่ยใกล้นนทบุรีที่สุดเลยนะ แต่วันนี้เราจะไม่นั่ง64ตรงกระทรวงสาธารณสุขค่ะเราจะนั่งรถไฟฟ้ากัน ประสบการณ์ครั้งแรกในการนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงประจำเราไม่เคยนั่งสายสีนี้อะค่ะเราจะนั่งในส่วนของสายสีม่วงกับสีน้ำเงินทุกวัน โอเค ยังไม่มาเนาะ ผู้โดยสารน้อยค่ะวันนี้วันเสาร์ ตอนแรกคืนดูมันจะมากี่โมงเนาะอุ๊ยอันนี้เป็นรถไฟ ไทยนี่นะยังบอกน้องกีว่าโอ้ก็ดีเนาะบางทีเราอาจจะมีผู้โดยสารที่ต่อขบวนนี้ เราไม่ได้ไปชุมทางหาดใหญ่นะคะ <laughs> เราจะไปเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ มาแล้ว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 
มือถือก็ตก
Hello, Teacher Brandon.
มาแล้ว อ๋อรู้แล้วทำไมเหตุผลวันนี้เราจะแต่คนเสื้อแดงเราก็เสื้อแดงมานั่งใส่สีแดงนี่เอง วันนี้เจอแต่สีแดงอ่ะ มาแล้ว ไอ้ยา
ว่างเยอะเลย
โอเค ไปค่ะไปกันค่ะ รู้สึกนะคะตอนนี้เราใส่เสื้อสีแดงประจำเราจะค่อยแต่สีแดงนะคะ แต่วันนี้เราใส่สีแดงตรงกันเลยเราเลยนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่เอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนั้นโรงเรียนโยธินค่ะ ผ่านบ้านพี่ปื้มไปนะคะ ตรงนี้จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพระราม 6ค่ะ สร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลก เรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านสะพานพระราม 6 สะพานพระราม 7 ตรงหน้าคือวัดวิมุตติค่ะ ด้านหลังวัดสร้อยทอง เรามาฝั่งจรัญสนิทวงศ์แล้วค่ะ เมื่อกี้ค่ะที่เห็นภาพแห่งจะลงตรง MRT สายสีน้ำเงินค่ะจะต่อ สีแดงเป็นวัดวิมุตติตรงนี้ โรงพยาบาลส้มกดขวามือ จุดหมายปลายทางของเราคือไปเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ แต่ว่าเรามาโดยรถไฟฟ้าซึ่งน่าจะสะดวกกว่า ถ้ามาจากโซนในกรุงเทพมหานครนะคะ เราอยู่ตรงกระทรวงสาธารณสุขค่ะจริงๆเรานั่งสาย64ได้ แต่ว่าวันนี้เรามาจากโรงเรียน เราก็เลย ลองนั่งรถไฟฟ้าดู น้องกิฟนั่งตรงนี้นั่งข้างหลังข้างหลังสิคะจะเห็น อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดเรามาจากโรงเรียนน้องกิฟนะคะ มันจะโผล่ตรงนี้พอดีเลย ตรงช่างชุยตรงเนี้ยค่ะ ใช่ ตรงถนนสิรินธรตรงเนี้ยค่ะ เมื่อกี้ถ้าเราข้ามซังกีมานะ จากราชวินิตนะคะ แต่เผอิญแม่พาแม่พาน้องกิฟมาทางรถไฟฟ้าค่ะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางบำรุ We will be arriving shortly at บางบำรุ Station.
พอจากตรงราชวินิตมาตรงจุดนี้ประมาณ10 กิโลก็พอๆกับเรากลับ ไปตรงเส้นบาง เส้นเราได้นั่งรถไฟฟ้า มันจะสะดวกกว่า
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
อยากจะบอกว่าสถานีนี้เขาค่อนข้างจอดนานนะคะ ความคิดเห็นของแม่เกดจากการประสบการณ์ที่นั่งครั้งแรกคิดว่าผู้โดยสารที่ขึ้นน่าจ จะมีสัมภาระค่อนข้างเยอะ ต้องเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า รถไฟไทย ซึ่งก็มีข้อดีนะคะ คือคนที่มาจากระบบ รางตรงนี้ก็สามารถ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วไปลงตรงตลิ่งชันได้ คนน้อยมากค่ะ จะมีแต่ คนที่เดินทางและสัมภาระใหญ่ๆจากต่างจังหวัด สถานีบางกรวย
สถานีต่อไป ตลิ่งชัน The next station is ตลิ่งชัน Station.
เดี๋ยวแม่เคสกับน้องกิ๊กจะลงตรงนี้ก่อนนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟขบวนนี้จะเคลื่อนที่ไปยังสถานีต่อไปในอีกสักครู่ ขออภัยในความไม่สะดวกขอบคุณครับ Attention please, the train will be moving shortly. We apologize for any inconvenience. Thank you.
สถานีปลายทาง ตลิ่งชัน ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ตลิ่งชัน Station Terminal Station. Thank you for using our services. ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
โอเค ออกสายสีแดงแล้วนะคะ เขาแนะนำว่าเราควรไปแท็กซี่ค่ะ ตรงนี้ไม่มีรถเลย ให้ขึ้นแท็กซี่แล้วก็ออกเกิดมา โอเค ไม่ไว้ใจค่ะ ไม่กันนะคะ รถที่ไม่ ลองรถนะลูก
อือฮึ
ตรงนี้มันอยู่ใกล้นั่น ตรงนี้เป็นอะไรที่แม่เกสไม่เคยมาค่ะ เคยมาแต่เส้นจากจังหวัดนนทบุรี แต่ถ้าเกิดมาตรงนี้เราจะไม่คุ้นชินทำเนี่ยนะคะ ค่ะ สถานีโกปิน้องกิ๊ฟสนใจอะไรไหมคะลูก แค่จะบอกว่าถ้าต่อจากสายสีแดงนะคะ ตรงนี้ แนะนำว่าเป็นแท็กซี่สะดวกที่สุด เราค่อยเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นตึกมาแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งจะใกล้แล้วค่ะ ถ้าเรามาจากสายสีแดงนะคะ แต่จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาจากกระทรวงเพื่อนั่ง 64แต่ว่าวันนี้เรามาลองใช้เส้นสายสีแดงตรงนี้ ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลเวสเกตมีน้องหมาน่ารักด้วย ในเป็นโซนนี้แล้วนะคะลูก เราเข้าไปได้เจอเลย ว้าวเซ็นทรัลเวสเกตลองดูนะคะ เข้าไป นั่งแท็กซี่จากตลิ่งชันมาลงตรงนี้ 81 บาทค่ะ ที่ถึง 81 บาท เพราะว่ารถติดมาก เราเข้ามาทางสวนผักรถติดมากๆเลย แต่ได้ไปทางราชพฤกษ์รู้สึกว่าสะพานยังไม่เสร็จนะคะ เห็นพี่เขาบอก โอเค ว่าไงคะลูก ไม่เป็นเซ็นทรัลที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดนะ อ๋อ ถ้าไม่นับเซ็นทรัลตลาดทิเบตนะคะ อันนี้น่าจะใกล้ที่สุด ว้าว จริงๆเราอยากเปิดมาแล้วเจอของกินนะ เราน่าจะเข้าอีกประตูหนึ่ง โอเค อ๋อ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มีไหมคะลูกค้าอะไร ที่สีแดงลูกค้าดูเลยค่ะ กระปุกแดงเลยของสีแดง มีไหมเอ่ยอะไรที่เป็นสีแดง มีไหมคะอะไรที่เป็นสีแดง
ขอห้างโต๊ะกลาง <laughs>
ตอนนี้สวัสดีค่ะมีไหมคะอะไรที่เป็นสีแดงโอเคค่ะเสื้อแดงหนึ่งรับไปค่ะให้แค่5 คนหมดแล้วหมดเลยค่ะ
อ๋อ กิฟไปลูก
รับไปค่ะสีแดงค่ะคนที่สองค่ะขอบคุณค่ะโอ้อันนี้ยาแดงนะจ๊ะโอ้ย
กิฟไปเสื้อสีแดง
อ่ะคนที่สามรับไปค่ะคนที่สี่รับไปค่ะคนที่ห้ารับไปค่ะโอ้โหหมดแล้วหมดเลยจ้ะไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจกเสื้อต่อลูกค้าค่ะขออนุญาตแจกเสื้อต่อค่ะกติกาของเราคือขอเร็วขอไวเหมือนกันเรามาเล่นกันกับเลข
แดงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ๋อ ขอโทษนะ สีแดงขอบคุณค่ะ เสื้อแดง
ลูกค้า
วันนี้ใส่เสื้อแดงมาค่ะ
แบงค์20ของท่านไหนใครเร็วใครได้นะคะคือที่แบงค์20ขออนุญาตแจกฟรี
ไม่รู้เขาแจกฟรีค่ะ
ท่านไหนที่
ร้านทองเขา อะไรอะลูก เขาแจกอะไรเลยคะ
แจกอะไรก็ไม่รู้
ของร้านทองค่ะรีวิวเข้ามาได้ลูก พอดีเราใส่เสื้อสีแดงมาทั้งคู่ค่ะ โอเค
พัดลมใช่ไหม
เริ่มหงุดหงิดใช่ใช่
โมโหแย่งพัดลมก็เลยงับก็เลยหนีนะคะอ๋อก็คือ
ตอนนี้เนี่ยเป็นโซนหมาแมวค่ะ
ถ้าตัวผู้เขาจะหงุดหงิดกว่า เหมือนจับแยกกันเป็นจ่าฝูงค่ะถ้ามาเจอหลายๆตัว
ค่ะ อ่
โอเค
ถ้าเขาไม่ค่อยคุ้นเคยกันก็จะมีขู่กันบ้าง
า อ่า
กัดกันบ้าง
ใช่เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายเห็นมาปุ๊บเริ่มแบบขู่กันก่อนนิดนึงขู่กันก่อนนิดนึง
ค่ะ อืม ใช่ใช่ แต่ถ้าเขาเจอกันบ่อยๆตลอดแบบทุกวีคอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อ
ค่ะ
จะเป็นสนิทกัน
น่ะมาคิดว่าแบบ
อ่าโอเคแล้วอันนี้อย่างที่ฝั่งนี้มาบอกว่ามาจากสุรินทร์ใช่ไหมคะเลี้ยงที่สุรินทร์นี่คือเลี้ยงยากนะปล่อยวิ่งลงทุ่งไหมอันนี้อยากรู้มากไม่ค่อยให้อยู่ในบ้านอ่า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยออกไปก็คือกลับมาเลอะแน่นอนใช่ไหมคะ
ก็จะเขิน
อ๋อเขอะเลย โซฟาที่บ้านดีอยู่ใช่ไหมคะ
เอาออกแล้วครับ
เอาออก <laughs> แสดงว่าคนที่เลี้ยงซามอยอ่ะพอเข้าไปที่บ้านเขาคือเฟอร์นิเจอร์บ้านเขาจะล้นๆหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่าคือถ้ามีแล้วคือพัง ร้อนอ๋อร้อนอ๋อ แต่อันนี้ก็คือเลี้ยงแล้วก็เปิดแอร์ให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
เปิดตลอด ตัวเมีย
ชื่อน้องอะไรคะ
วากิว
วากิว อย่างนี้อย่างที่สุรินทร์ก็จะมีแบบมีแก๊งด้วยไหมคะ
จะเป็นรวมของมากกว่าเวลาออกไป
อ่
โซนนี้
เล่น
า
มีแต่น้องหมาค่ะ
กันก็จะนัดไปที่สวนหมา
แต่เขาไม่ทะเลาะกันใช่ไหมไม
ไม่ไม่
่
มีแต่น้องหมามีแต่น้องหมา
แสดงว่าวากิวอารมณ์ดีแน่ อ่ะ ยังเด็กอยู่ก็ control ง่าย ไหนบ้านไหนที่แบบวีรกรรมเยอะสุดที่
อ่ามีแต่หมาค่ะโซนนี้
เรารู้มา มีใครอยากเล่าวีรกรรมของตัวแสบที่บ้านไหมคะใครวีรกรรมเยอะ
รถ
อาเชิญค่ะ
กิฟอะไรค่ะลูกแต่ว่ามันน่าจะมี
ชอบทานสตรอเบอรี่ แต่ว่าตกเป็นช็อกโกแลตโอเคไหม
อ๋อหนูหิวอ่ะหนูหิว
โอ้โห สตรอเบอรี่
นี่ไงเอาแล้วอยู่บอกว่าเป็นมิตรกับคนอื่น
ข้างบนก็มีนะคะลูก
แต่ว่าชอบรักพ่อรักแม่นะคะอยากให้อุ้ม อุ้มไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ
ถ้าใครชอบน้องหมานี้ตรงนี้นี่คือแบบ
นะคะ คือคนที่เลี้ยงซามอยก็คือต้องมีแรงเยอะนิดนึงนะเขาชอบให้อุ้มเหรอคะ
น่ารัก โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก
เอาโอ้โห ปวดหลังไหม
อ๋อมีแต่น้องหมาทั้งนั้นเลยค่ะ
นะ
มีน้องหมาทั้งนั้นเลยอ๋อโอเค
นะคะนี่ชื่ออะไรนะคะน้องเบิร์ อีคิวอันนี้บับเบิ้ล
มีแต่น้องหมาทั้งนั้นโอเคเราขึ้นชั้นสองค่ะลูก
อีคิวคือแสบ
ต้องหาอะไรกินแล้วค่ะเริ่มหิวกันแล้วเพราะเราเพิ่งมาถึง
แบรนด์เลยนะคะที่จะมามอบนะคะเป็นของขวัญ gift set เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็แน่นอนเลยสำหรับนะคะอาหารที่เรานำมาให้น้องๆเนี่ยได้แข่งกินกันวันนี้นะคะก็สนับสนุนโดยเจอค่ะนะคะแล้วก็ยังจะมีอีกนะคะสองแบรนด์นะคะที่จะมานะคะมอบ
น้องกิฟจะรสชาติอะไรคะลูก Buttercup Buttercup มันจะเป็น peanut butter ค่ะ
gift set นะคะให้กับทุกท่านค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาต อ่ะควายดีกว่าอ่ะหยุมแล้วหยุมแล้ว ข้างนี้สองสามโอ้ใจเย็นก่อนนะทุกคนดูหิวเหมือนกันนะทุกคนดูหิวครบห้านะคะเดี๋ยวมาจะขออนุญาตประจำตำแหน่งเลยค่ะเพิ่งกินนะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่บอกอ่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะขอห้าขอห้าอ่ะโมจิมาเดี๋ยวโมจิอย่าเพิ่งกินนะ รู้แล้วรู้แล้วเด็กๆเด็กๆจ๋าเก็บถาดขึ้นก่อนแป๊บนึงเก็บถาดขึ้นก่อนนะ เอาแอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวางตอนให้เริ่ม อ่ะเด็กๆมาเก็บถาดอาหารกันก่อนลูกนะคะเพราะว่าถ้าวางปุ๊บมันจะหมดตอนนี้เลยนะคะวางปุ๊บหมดตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ อาถาดขึ้นก่อนนะคะอันนี้เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สามโมจิเบอร์สามขอเบอร์สองค่ะขอเบอร์สองหนึ่งท่าน แข่งไหมคะขอเบอร์สองหนึ่งท่าน เบอร์สี่หนึ่งท่านเบอร์ห้าด้านนี้ใช่ไหมคะโอเค อย่าพึ่ง อ่ะโอเค
อ๋อ
นั่งรอแล้วค่ะนะคะบ้านนี้นั่งรอกินเรียบร้อยนะคะอย่าเพิ่งวางนะคะเดี๋ยว
แล้วพี่เอาตัวไหนอะลูก
พอนั่งประจำที่แล้วก็เดี๋ยวค่อยวางนะคะ ครบแล้วค่ะครบแล้วนะคะถ้างั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ถามชื่อก่อนถามชื่อก่อนทีละบ้าน อันนี้คือเบอร์สองใช่ไหมคะ น้องเบอร์หนึ่งโอเคอ๋อตก อีคิว พี่แม่ว่าพี่แม่ก็ตัวใหญ่อยู่นะ โอเค คอยก่อนเด็กๆโอเคตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันนะคะทั้งหมด5หมายเลขแล้วเนาะหมายเลขหนึ่งอันนี้ชื่อน้องอะไรคะ คุโมะคุโมะคือหมายเลขหนึ่งว่าติดโบมาด้วยน่ารักนะคะคุโมะหมายเลขสองชื่อน้องอะไรคะ บอสตัน นะคะเบอร์หนึ่งคือคุโมะนะคะเบอร์สองคือบอสเบอร์สามโมจิ หิวมากนะคะเบอร์สี่น้องอะไรคะ อะไรนะคะ อาแบ อ่ะอาแบ อาแบงนั่งค่ะเบอร์ห้าชื่อน้องอะไรคะ มิสซี่เหรอคะมิสซี่เธอเป็นคนชั้นสูงอยู่เหมือนกันนะเออนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ห้านะคะห้าหมายเลขเรียบร้อยแล้วโอเคไหมโอเคอ่ะถ้างั้นนะคะ โอเค โอเคอ่ะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวดนตรีนะคะเตรียมพร้อมได้เลยนะคะเราต้องหยวดกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าวางปุ๊บหมดปั๊บเลยโอเค โอเคนะคะถ้า พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวแม่นับถอยหลังนะคะแล้วเดี๋ยว
อร่อยไหมคะลูก โอเค
รบกวนขอเพลงไม่โอเค ทุกหมายเลขพร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้ว